ถ้าถามว่านักร้องคนไหนที่ร้อนแรงที่สุดณเวลานี้ แน่นอนว่าต้องเป็นสาวไทยที่โกอินเตอร์ร่วมงานกับเกาหลี Lisa Blackpink กับอัลบั้มเดี่ยวครั้งแรกที่ปังมากๆ เรียกว่าดังไปทั่วโลกเลยทีเดียว กับยอดวิวใน YouTube ในวันที่ลุงกำลังทำคลิปอยู่นี้นะครับ ก็ทะลุ 100 ล้านวิวไปแล้ว และยังคงพุ่งทะยานต่อไป แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาพูดเรื่องเพลงของลิซ่านะครับ แต่เราจะมาพูดถึงเรื่องเสื้อที่ลิซ่าใส่ ซึ่งถ้าใครเป็น FC ของลิซ่าก็คงพอจะทราบว่า เธอชอบใส่เสื้อวงร็อคของศิลปินร็อกเก่าๆเป็นอย่างมาก และเธอได้นำวงร็อคที่ชื่นชอบมาอยู่ในเสื้อแจ็คเก็ตที่ใส่เล่น MV นี้ด้วย งานนี้ทำเอาวงการเสื้อกระสอบ เสื้อทัวร์วงร็อกน่าจะได้อานิสงส์ราคาขึ้นกันมโหฬาร ทั้งที่ปกติก็ราคาสูงอยู่แล้วนะครับ แต่ทราบไหมครับว่าบนเสื้อที่ลิซ่าใส่นั้น มีวงร็อกอะไรบ้าง ลุงชาญจะพาไปส่องกันครับ เริ่มเปิดตัวกันที่ด้านหลังเสื้อกันก่อนนะครับ ทางขวามือของเพื่อนๆ เป็นรูปที่ใครก็รู้จัก นั่นคือชายที่ลิ้นยาวที่สุดแห่งวงการร็อก จีนซิมมอนแห่งวง Kiss นั่นเอง Kiss เป็นวงฮาร์ดร็อกจากอเมริกา ถือกำเนิดในยุค 70 จนถึงปัจจุบัน โดยมีสมาชิกคือ พอล สแตนลีย์ จีนซิมมอน เอส เฟสลีย์ และปีเตอร์คริส ส่วนด้านข้างจะเป็นรูปของ artwork ของพระแม่มาลี ซึ่งก็นิยมนำมาสกรีนลงบนเสื้อนะครับ ถัดลงมาตรงล่างขวา เป็นภาพใบมีดโกนจากอัลบั้มโด่งดังของ Judas Priest ที่ชื่อว่า British Steel ในปี 1980 โดยมีเพลงดังตลอดกาลอย่าง Breaking the Law Judas Priest เป็นวง Heavy Metal จากอังกฤษนะครับ ก่อตั้งในปี 1969 พวกเขายังถูกยกย่องว่าเป็นวงดนตรีที่มีอิทธิพลให้กับวงดนตรี Heavy Metal หลายๆวง และจากความโด่งดังของวงจึงได้รับฉายาว่า Metal God คราวนี้มาดูด้านหน้าของเสื้อกันบ้างนะครับ สิ่งแรกที่เราได้เห็นชัดเจนก็คือ ชื่อวง Iron Maiden สีแดง และจากที่ลุงชาญส่องดู เสื้อตัวนี้ประกอบไปด้วย artwork จากปกอัลบั้มของ Iron Maiden ทั้งหมด 3 อัลบั้ม นั่นก็คือ 1. อัลบั้ม The Number of the Beast ปี 1982 ซึ่งวาดโดย Derek Riggs โดยปกอัลบั้ม Original ปี 1982 พื้นหลังจะเป็นสีฟ้านะครับ แต่ความผิดพลาดในการพิมพ์จึงทำให้เป็นสีดำเมื่อวางจำหน่าย อัลบั้มที่ 2 คืออัลบั้ม Fear of the Dark ในปี 1992 เป็นปกอัลบั้มที่ไม่ได้ออกแบบโดยเดริก ริก โดยเป็นภาพมาสคอตของวงที่ตั้งชื่อไว้ว่า เอ็ดดี้ และภาพนี้ใช้ชื่อว่า As Some Sort of Nosferatu Three Figure Leering at the Moon และอัลบั้มที่ 3 นะครับ อัลบั้ม Night of the Dead Legacy of the Beast Live in Mexico City บันทึกการแสดงสดที่วางจำหน่ายเมื่อปี 2020 นี้เองนะครับ สาวก Iron Maiden คงจะถูกอกถูกใจที่ลิซ่าก็ชื่นชอบวงนี้เช่นกัน อีกทั้งวง Iron Maiden ก็เพิ่งออกซิงเกิลใหม่ที่ชื่อ The Writing on the Wall เมื่อกลางเดือนกรกฎาคมนี้เองนะครับ แฟนๆก็ไปติดตามกันได้ และอีกภาพด้านบนขวาของเพื่อนๆก็คือ Virgin de Guadalupe ภาพพระแม่มารีแห่งกัวดาลูเปที่นิยมนำมาสกรีนบนเสื้อนั่นเองนะครับ และคลิปนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้สั้นๆนะครับ จากเสื้อของลิซ่า ลุงชาญและช่อง Uncle Chan ก็ขอแสดงความยินดีและชื่นชม คนไทยที่มีความสามารถ และยังนำเอาวัฒนธรรมไทยสอดแทรกเข้าไปใน MV ด้วย สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศให้ดังไกลไปทั่วโลก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ